คืออาจารย์ของเราที่เคยสอนเรามาเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะคะ
ใช่
เนี่ยนะคะยัง ยังอยู่
ยังหนุ่มอยู่เลย
ยังหนุ่มกว่ากว่าคนบางคนเนาะ <laughs> ค่ะตอนนี้ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ชินกรนะคะได้ให้เกียรติกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับพวกเราเป็นตัวแทนอาจารย์แล้วกันนะคะหรือจะกล่าวทุกคนดี
โอเคโอเค โอเคอะไรโอเค
อ้าว สวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกๆคนกลางสิบเก้า นะเพราะว่าบริเวณจัดงานรู้สึกจะกว้างขวาง ทราบว่ากลางสิบเก้านี่แหละนะครับรวมพลได้มากที่สุดแล้วนะครับของบ้านกลางเราเพราะฉะนั้นขอชื่นชมขอเสียงตบมือกลางสิบเก้าก่อนครับ นะก็คงจะกลางสิบเก้าทั้ง สะใภ้ทั้งเขยทั้งลูกทั้งหลานนะครับนะมากันมากหน้าหลายตาวันนี้ดีใจมากจริงๆนะที่ได้มา ได้ร่วมงานนะครับงานเลี้ยงนะแต่ว่าจริงๆเราได้เคยพบปะรู้จักกันมาเมื่อเข้าใจว่ากลางสิบเก้านี่เข้ามาปีสองห้าประมาณนั้นหรือเปล่า นะประมาณนั้นนะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามันก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับนะแล้วก็แยกย้ายกันไปหลังจากสำเร็จการศึกษาปวชปวสบ้างก็แยกย้ายกันไปก็ทราบว่าคงจะมาจากหลายที่หลายทางไกลบ้างใกล้บ้างนะครับไกลสุดนี่ต่างประเทศเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมพวกเราใช่ไหม ใช่ครับ
นะประเทศไหนเอ่ย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเห็นว่าอังกฤษก็มีมา
ใช่
จะพาอาจารย์สมศักดิ์ไปเที่ยวอังกฤษยังไงฝากหน่อยนะนะครับฝากท่านอาจารย์สมศักดิ์สว่างวันนะครับนะจะไปเที่ยวอังกฤษปีนี้ดีแล้วล่ะ ไปเที่ยวก่อนจะเกษียณอายุราชการนะมาพบกันวันนี้ก็ถือว่ามาพบกันในฐานะคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์กันนะครับหรือว่าเป็น เพื่อน นะใช้คำว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับนะก็คือเพื่อนเกษตรบ้านกลางเรา นะครับก็มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เก้ารู้สึกจะเลขมงคลทั้งนั้นนะกลางสิบเก้าจัดครั้งนี้ครั้งที่เก้าแล้วก็กลับมาบ้านของตัวเองก็คือยังอาจจะยังไม่ได้ไปจัดในมหาลัย ก็เชิญไว้นะปีไหนผมว่าไปจัดในมหาลัยรำลึกบรรยากาศรำลึกความหลังนะครับนะจะไปจัดอยู่หน้าคอกหมูคอกวัวนะครับนะแปลงผักแปลงผลไม้อะไรก็ไม่รู้แหละนะครับนะไปตั้งซุ้มตั้งเต็นท์อยู่ในป่าในที่เราเคยเคยอยู่กันมานะครับผมว่าก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับผมว่าสายสัมพันธ์หนึ่งที่เราตัดกันไม่ขาดนะครับก็คือ สายสัมพันธ์ของความเป็นครูบาอาจารย์นะครับจะยังไงเสียนะครับผมว่ามันก็คือเป็นความสัมพันธ์เหมือนสายเลือดอะเราตัดญาติพี่น้องไม่ขาดเราตัดพ่อแม่ไม่ได้ครูบาอาจารย์ก็ตัดไม่ขาดนะครับลูกศิษย์ลูกหาจะเป็นยังไงจะว่ายังไงนะครับนะจะชื่นชมจะไม่ชื่นชมยังไงพวกเราก็ยังต้องเป็น ลูกศิษย์กันอยู่เป็นครูบาอาจารย์กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาวันนี้ถ้าเดินไปแล้วก็ไม่ได้ทักทายไม่ได้จำชื่อจำเสียงได้ทั้งหมดก็ขออภัยนะครับนะเพราะบางท่านที่ที่เจอกันก็พอจะจำกันได้บ้างทักทายกันได้บ้างแต่บางท่านก็อาจจะ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเพราะว่าระยะเวลายาวไกลอย่าว่าอย่าว่าแต่อาจารย์กับลูกศิษย์เลยผมว่าเพื่อนที่มาเจอกันวันนี้บางคนอาจจะต้องทักกันใหม่ว่าเฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ <laughs> มีไหมเนี่ยประเภททักกันว่าเฮ้ย มึงชื่ออะไรวะมันบอกกูไม่ได้ชื่ออะไรวะเนี่ย กูมีชื่อเหมือนกันอะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปได้เพราะว่าระยะเวลามันเปลี่ยนเพราะว่าหน้าตาก็เปลี่ยน นะครับหน้าตาหลายคนก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนแปลงในฐานะว่ามีฐานะมากขึ้น นะครับนะมีฐานะมากขึ้นนะครับนะแต่ละคนก็ เป็นใหญ่เป็นโตนะครับในตำแหน่งการการนะครับก็ เป็นสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะกล่าวอะไรหลายๆส่วนหลายๆอย่างนะครับแต่วันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจว่าคณาจารย์เราส่วนหนึ่งนะครับก็ได้มา พบปะเข้าใจว่าตั้งแต่สมัยพวกเราเรียนเนี่ยนะตอนนั้นผู้อำนวยการก็คงชื่อผอ.นนท์ไหม ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
นะผอ.นนท์ล้อสุริยนต์นะครับบางคนถามว่าเอ๊ะจะบอกว่าตำแหน่งอาจารย์อย่างของผมนี่เป็นอะไรไม่ต้องไปจำอะไรมากเขาเรียกว่าตำแหน่งปัจจุบันเป็นรองอธิการแต่ให้นึกถึงว่าตำแหน่งผอ.นนท์นั่นแหละนะครับนะฮะก็คือเป็นผู้อำนวยการนะครับสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นผู้อำนวยการที่ดูแลตรงนี้ปัจจุบันก็เป็นตำแหน่งรองอธิการแต่จะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญสำคัญว่าเราก็คือ ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์นะฮะสอนบ้างไม่ได้สอนบ้างนะฮะเข้าชั่วโมงครบบ้างไม่ครบบ้างอะไรอย่างนี้มันก็คงจะมีบ้างแหละนะครับนะแต่ก็ดีใจว่าทุกคนได้ดีทุกคน นะครับนะจะมากจะน้อยพวกเราก็ต้องรู้ว่าเป็นเพื่อนกันนะนะครับไอ้ความแตกต่างอะไรต่างๆนี่มันมีแต่พวกเราอย่าเอามาเป็นประเด็นอันนี้ก็พูดไว้เพราะว่างานศิษย์เก่าหลายคนเนี่ยนะบอกว่าอาจารย์ชอบพูดถึงแต่คนที่มันประสบผลสำเร็จ นะครับนะ เป็นใหญ่เป็นโตนะพวกผมก็รุ่นเดียวกันเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าพวกเราต้องไม่เลือกนะครับใครจะเป็นตำแหน่งอะไรเมื่อกลับมาตรงนี้ก็ให้ย้อนรำลึกไปเมื่อเรา เดินเข้ามาในมหาลัยแห่งนี้นะตั้งแต่เป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษานะตอนพวกเราเข้ามานี่เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา นะครับนะเป็นเกษตรบ้านกลางนั่นแหละทุกคนก็เท่าเทียมกัน นะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันวันนี้ก็ขอว่าพวกเรายังคิดเหมือนเดิม นะครับไม่ว่าใครจะเป็น นายทหารนายตำรวจเป็นครูบาอาจารย์นะครับประกอบธุรกิจของตัวเองนะครับเมื่อกลับมาเจอกันก็ขอให้ได้ชื่นชมใครจะทำอะไรดีทั้งนั้นเพราะว่าเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับ ประเทศชาตินะครับนะก็ครับก็ขอชื่นชมแล้วก็ยินดีนะครับกับกลางสิบเก้าตอนนั้นเรียนกี่ห้องเนี่ย มีกี่ห้อง ปวชมากี่ห้อง แปดห้องเหรอนะ ปวชสามห้องแล้วก็มาเรียนปวสเนาะนะครับนะก็มามีค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ก็ถือว่ารวมกันได้มากทีเดียวนะครับตอนนั้นพวกเราก็สนุกสนานกิจกรรมอะไรก็เป็นแบบง่ายๆเรียบง่ายเนาะนะครับนะอยู่กันนะครับแบบพี่แบบน้องเพราะว่ามันก็ลำบากเหมือนกันแต่เข้ามาเข้าเมืองนี่ลำบากสมัยนี้เข้าเมืองไม่ลำบากแล้วครูบาอาจารย์มาอยู่ก็ลำบากแต่ก่อนนะแต่เราก็ฟันฝ่ามาจนมหาลัยเราก็มีชื่อเสียงนะครับมีสถานที่มีความโออาโอโถงนะครับเอาเอาว่าดีใจว่าได้มาพบปะนะแต่อาจารย์คงจะไม่สามารถจะโต้รุ่งได้เหมือนพวกเราเนาะ นะครับนะก็อาจจะนั่งอยู่แล้วก็ร่วมกิจกรรมเห็นพวกเราสนุกสนานสักพักหนึ่งอาจารย์ก็คงจะต้องขออนุญาตก็เอาว่านะครับนะในนามของ รองอธิการบดีนะครับนะเดี๋ยวก็คงให้อาจารย์แต่ละท่านได้พบปะพูดคุยก็ต้อนรับ กลางสิบเก้านะสู่พิษณุโลกนะครับได้มาพบปะกันนะครับก็ขอนะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะพวกเราก็ถือว่าเป็นลูกพิษณุโลกด้วยกันทั้งหมดนะครับโอกาสนี้ก็เบื้องต้นนะครับนะก่อนเรื่องต่อไปในภายภาคหน้าก็ขออาราธนานะครับนะกลับมาแผ่นแผ่นดินบ้านเกิดเราเป็นที่เล่าที่เรียนของเราขออาราธนานะครับพุทธคุณของสมเด็จพระพุทธชินราชนะครับนะพระ บารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพกราบไหว้ในมหาวิทยาลัยของเราก็คือ ศาลพ่อปู่ยางนะนะครับพวกเราถ้ามีโอกาสก็แวะเข้าไปกราบไหว้ท่านนะครับท่านดูแลปกปักคุ้มครองไม่ว่าพวกเราจะสำเร็จการศึกษาไปอยู่หนแห่งใดท่านก็จะตามอภิบาลปกปักคุ้มครองให้พวกเราได้แคล้วคลาดพยานอันตรายประสบแต่แต่นี่แต่สิ่งที่ดีที่งามนะครับพระพิรุณเจ้าซึ่งพวกเราได้บวงสรวงได้กราบไหว้ทุกวันไหว้ครูนะครับตลอดจนพระภูมิเจ้าที่พระพุทธวิโมกข์ผมเข้าใจว่าตอนนั้นเราน่าจะได้กราบไหว้พระพุทธวิโมกข์แล้วนะครับได้มาตอนท่านผู้อำนวยการนนท์ล้อสุริยนต์แต่เข้าใจว่าได้มาประมาณปีสองเจ็ดสองแปดแหละพระพุทธวิโมกข์นะซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยและที่สำคัญก็ขอให้รู้ว่าน้ำจิตน้ำใจของครูบาอาจารย์ที่มาตรงนี้จะเป็นผู้แทนของครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะก็ขอว่าทั้งหมดทั้งปวงนะได้อภิบาลปกปักคุ้มครองลูกศิษย์ลูกหานะครับกลางสิบเก้าตลอดจนนะครับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเขยไม่ว่าจะเป็นสะใภ้ไม่ว่าจะเป็นลูกนะครับขอให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานลูกหลานก็ประสบความสำเร็จในการศึกษาแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานขอเรียนว่ามีความเป็นห่วงและก็ดีใจที่ได้เห็นกับ ที่ได้เห็นพวกเราวันนี้เห็นความสำเร็จของพวกเราวันนี้อาจจะพูดมากสักนิดหนึ่งแต่ก็อยากจะพูดให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าเวลาคงจะไม่เอื้ออำนวยก็ขอว่าเจอกันที่ไหนก็ทักทายอาจารย์จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะก็เพียงแต่บอกว่าผมก็เกษตรบ้านกลางรุ่นนั้นรุ่นนี้นะผมอาจารย์ธินกรธาตกูลนะถ้ายังไม่ลืมกันนะครับอ้าว ก็ขอให้ทุกคนประสบโชคดีมีชัยนะครับทั้งในวันนี้และวันข้างหน้าตลอดไปขอให้กลางสิบเก้าเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอเสียงชัยโยสามครั้งครับชัยโย
ใช่โยใช่
ชัยโยชัยโย
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์นะฮะทุกท่านขอให้ท่านอาจารย์ไปพักผ่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะท่าน
นะฮะ